ทำเอาแฟนคลับยิ้มแก้มปริอีกแล้วจ้าเมื่อแม่หนิงปณิตาโพสต์สตอรี่รูปเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักพร้อมลงข้อความว่า พ่อจ๋าเลือกชุดให้แม่จ๋าไปออกงาน เพียงเท่านี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างเดาและจินตนาการไปกันแล้วว่าทั้งคู่เข้มมุกกำลังจะมีงานอะไรกันนะ ต่อจากนี้ก็คงต้องรอฟังความคืบหน้ากันต่อไปนะจ๊ะทุกคน